สวัสดีครับพบกันเช่นเคยนะครับกับช่อง ออโต้ล้อแม็กนะครับผมวันนี้เราก็จะมารีวิวครับ ล้อขอบสิบห้านะครับผมขอบสิบห้าอยู่แล้วครับ วันนี้จะมา พามาชมนะครับล้อขอบสิบห้านะครับผมเป็นล้อสเปค พิเศษนะครับสเปคโหดนะครับผมสเปคโหด เราก็มาชมกันเลยนะครับว่าเป็นล้ออะไรครับผมอ่าสำหรับ ล้อตัวนี้นะครับก็เรียกว่าล้อ CE ยี่สิบแปด นะครับผม CE ยี่สิบแปด ออฟลึกนะครับผมซึ่งมีสเปค อ่ากว้างแปดนิ้วนะครับกว้างแปดนิ้วออฟศูนย์นะครับ กว้างแปดนิ้วออฟศูนย์ขอบสิบห้าครับขอบสิบห้า สำหรับชุดนี้นะครับผมก็จะเป็นสเปคโหดนะครับผม เป็นล้อกว้างครับแล้วก็ออฟลึกนะครับผมซึ่งใส่แล้วจะจะล้นนะครับผมจะล้นออกจากตัวรถนะครับประมาณ หนึ่งถึงสอง นิ้วนะครับผม หนึ่งถึงสอง นิ้วตาม ตามรุ่นของรถนะครับผมแต่ละรุ่นก็จะออกไม่เท่ากันนะครับผมก็จะอยู่ประมาณ นิ้วถึงสองนิ้วนะครับผมก็จะอยู่ประมาณนี้ครับผม ที่จะล้นออกมาครับ สำหรับล้อตัวนี้นะครับผมเป็น ขนาดสี่รูร้อยแล้วก็สี่รูร้อยสิบสี่นะครับผมใส่ได้ทั้งสองนะครับไม่ว่าจะเป็นรูร้อยหรือร้อยสิบสี่ก็สามารถใส่ได้นะครับผมอ่าสำหรับ ตัวรูร้อยนะครับผมสี่รูร้อยก็จะเป็นรูด้านในครับผมถ้าเป็นร้อยสิบสี่ก็ใส่ ด้านนอกผมใส่ด้านนอก แล้วก็ใส่น็อต น็อตที่เป็น น็อตที่หัวไม่ใหญ่ครับหัวเล็ก ยกตัวอย่างเช่นอ่าน็อตอ่าพวกโปรเจกต์มิวครับผมจะใส่ได้เลยนะครับผมแต่ถ้าน็อตธรรมดาจะใส่ไม่ได้เนื่องจากรูมันแคบครับรูแคบถ้าเป็นร้อยสิบสี่ต้องใส่น็อตตัวพิเศษหน่อยนะครับผมแต่ถ้าเป็นรูร้อยเนี่ยก็ใส่ได้ใส่ได้ทุกน็อตนะครับผม ครับสำหรับชุดนี้นะครับผมเป็น กว้างแปดนิ้วเท่ากันทั้งสี่วงครับผมชุดนี้จะเป็นกว้างแปดนิ้วเท่ากันทั้งสี่วงครับ เป็นล้อสีดำขอบเงาครับล้อสีดำขอบเงา ออฟหมดเลยนะครับ ดูสเปคครับผมดูสเปคล้อด้านหลังได้นะครับผม เนี่ยครับ ครับอาจจะไม่ชัดนะครับผม เนี่ยครับ นะครับ สิบห้ากว้างแปดนะครับผมสิบห้ากว้างแปด นี้ออฟศูนย์ครับออฟศูนย์ อี ที ศูนย์ก็คือออฟศูนย์นะครับ ครับก็สเปคก็จะประมาณนี้ครับผมสเปคก็จะประมาณนี้ครับ สำหรับท่านใดที่ สนใจนะครับผมก็สามารถเข้ามาดูที่ร้านของเราได้นะครับผมร้านของเราตั้งอยู่ที่ อำเภอกบินทร์บุรีจังหวัดปราจีนบุรีนะครับผมติดถนนสามศูนย์สี่นะครับผมอ่า หรือ ถ้าจะให้เราจัดส่งก็จัดส่งได้นะครับผมจัดส่งได้นะครับผมอ่าสำหรับอ่าล้อชุดนี้นะครับผมล้อชุดนี้เป็นล้อเปล่าล้อเปล่าสี่วงหนึ่งชุดเนี่ยนะครับล้อเปล่าสี่วงหนึ่งชุดทางร้านเราก็ ขายอยู่ที่ เจ็ดพันห้าร้อย บาทครับ เจ็ดพันห้าร้อย บาทนะครับผม สำหรับสเปคโหดๆแบบนี้นะครับผมก็ถือว่าไม่แพงนะครับผม เจ็ดพันห้าร้อย บาท รวมค่าส่งแล้วนะครับ รวมค่าส่งจัดส่งให้ฟรีถึงบ้านเลยนะครับผม เจ็ดพันห้าร้อย บาทนะครับผมหรือท่านใดที่มาใส่ที่ร้านแล้วก็ ใส่ให้ฟรีเหมือนกันครับใส่ให้ฟรีสำหรับ ล้อเปล่าชุดนี้นะครับผม เจ็ดพันห้าร้อย บาทนะครับผม สำหรับท่านใดที่สนใจก็โทรมาสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่นะครับเบอร์โทร ศูนย์ แปด ห้า เจ็ด เจ็ด สี่ สาม หนึ่ง เก้า หนึ่ง หรือ จะเป็น ไลน์ก็ ศูนย์ แปด ห้า เจ็ด เจ็ด สี่ สาม หนึ่ง เก้า หนึ่ง เหมือนกันนะครับผมเดี๋ยวผมจะ ปักหมุดไว้ด้านล่างนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับขอบคุณที่ติดตามชมเช่นเดิมนะครับผมก็ ถ้าถูกใจก็ อย่าลืม กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เราด้วยนะครับเพื่อเราจะได้มี กำลังใจในการทำคลิป ให้ดูอีกต่อไปนะครับผมแล้วก็จะมีล้อเข้ามาเรื่อยๆนะครับผมมารีวิวครับผมไม่ว่าจะเป็นมือหนึ่งมือสองนะครับผม ถ้าถูกใจก็สอบถามเพิ่มเติมเข้ามาได้เลยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับผม